ผมเจอกับคุณเบี้ยตัวสุดท้ายนะ เออเบี้ยตัวสุดท้ายก็คือไง last man standing เหรอ ยังอารมณ์ประมาณนั้นไหม น่าจะใช่นะ อารมณ์แบบ โอเค ผู้เหลือรอดคนสุดท้าย feeling อารมณ์ประมาณนั้น น่าจะ แสดงว่าแบบเป็นเป็นแบบตัวเก่งอยู่นะอารมณ์นั้น อืม ผมจะลองตัวนี้ดู อ่าฮะ and now maybe uh ตอนนี้ดูน่าสนใจแล้วนะ เพราะว่า what did that คู่ต่อสู้ผมพยายามที่จะเดินเบี้ยคู่ริมนะ ซึ่งก็ โอ้ ว้าว เขาเดิน เอ่อเขาเรียกว่าโคนกัดเม็ดนะครับ This one is interesting นะ โอเค เราต้องกินแน่นอนอยู่แล้วนะครับ นี่เป็นเรื่องปกติมากๆโคนกินนี่ไม่ดี so think about think about this one
Yep.
โอเค เราต้องกินลูกนี้แน่นอน โอเค เกมนี้น่าจะสูสีน่าสนใจพอสมควร
You.
โอเค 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 เราที่ไม่ต้องขึ้นตรงๆ เพราะว่า มันจะถูกโดนเบี้ยไล่ แล้วโคนเราจะไม่มีที่กลับที่ดีนะครับ เราเราจะโดนคลองเรือสวนได้นะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราถ้าตรงนี้เราขึ้นขุนไปตรงๆนะ มันค่อนข้างที่จะอันตรายนะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค What is that? What is that? Oh my god, what is this? ผมงงพอสมควรแล้ว มันไม่น่าจะดี โอเค ผมถอยมากินมา ถ้าเขากินเบี้ยผมผมเรือจับ should be should be fine for for white นะครับ เอ่อของคู่ต่อสู้ของผมเป็น โคนกัดเม็ดที่ยังไม่สมบูรณ์นะ จริงๆเรามีวิธีเล่นให้สมบูรณ์นะครับ สามารถที่จะไปดูเกมของผมปะทะกับสุดยอดเซียนนัดได้ เป็นปีที่ผมได้แชมป์ประเทศไทยนะครับ ซึ่งเกมนั้นผมค่อนข้างที่จะได้เปรียบแต่ว่า มันไม่ได้เปรียบมากนิดนึงแล้วเสมอกันนะ แต่ว่าเล่นดีทั้งสองฝ่ายนะครับ ระดับความแม่นยำระดับแบบ เก้าสิบ
Mm.
ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรกันอย่างนั้นเลยนะ โอเค ไม่เป็นล็อกสบาย and okay now white better นะครับ เราได้ปูเบี้ยคู่ออกคลองเรือ and that is a point.
โอเค เขาเป็นเบี้ยตัวสุดท้ายใช่ไหม เดี๋ยวผมจะกินเขาแล้ว โอเค เขาต้องการที่จะทำอะไรไม่รู้กินเลย เบี้ยกินก็ไม่เป็นไรเพราะเราหลบได้ ไม่ว่าเขาจะกินด้วยอะไรก็ตาม เห็นไหมว่าโคนขึ้นมาไม่ได้แล้วคือต้องใช้เวลากว่าจะขึ้นได้ โอเค ออกคลองเรือเราก็แค่ต่อเรือถูกไหมฮะ And now โอ้แต่แต่สิ่งที่เขาเป็นอย่างนึงคือเขาเดินเร็วนะ ซึ่งถือว่าทำได้ดี โอเค it's เอ่อโอเค โอเคไม่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น but anyway ผมน่าจะ try ที่จะเดินแลกมาเพราะว่ามาเขาค่อนข้างที่จะดีนะครับ ถ้าถ้าผมไม่แลกออก ผมจะไม่สามารถที่จะกลับโคนมายืน position ที่ดีได้ so ผมจะต้องแลกนะครับ Now should be, should be winning โคนกับเบี้ยนะครับ อืม โอเคเขาไม่แลกนะ เอ่อโอเค เขาน่าจะไอเดียคือโคนมายืนแท่นนะ แล้วก็ถ้าผมโคนมานี่เขาน่าจะสวน so very good idea. Can I can I can I but not easy นะอืมโอเค เราไปรักษาแท่นนะ น่าจะน่าจะดี should be should be fine, it should be fine. อืม ยังไม่ได้ชนะง่ายขนาดนั้นนะผมคิดว่ายังต้องรียังต้องใช้skill อีกพอสมควร to win this position. โอเค easy not easy นะครับ โอเค ขึ้นขุนไปก่อนนะครับ เพราะว่าเเรายังทำอะไรไม่ได้ชัดเจนนะ เราต้องรอให้ เดี๋ยวต้องรบกันอีกสักพักหนึ่งคือผมเข้าใจว่าทำไมเขาเกือบพันสี่ได้พันสามหกสิบแปดเพราะว่าเขาน่าจะเสี่ยงแล้วเขาก็น่าจะไม่แพ้ด้วย เพราะว่าไม่ใช่ง่ายที่จะบีบเขาตาย เพราะว่าเขาเดินดีมากเลยใน position นะเนี่ยเห็นไหมรู้จัก waiting ด้วยนะ รู้จักรอด้วย so it's not easy to win นะ โอเค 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 So what should I do? อืมผมไม่ชัวร์นะว่าแลกเรือหมดชนะไหม but it's a way นะครับ <laughs> it's a way Trade all the rook now ลองดูด้วยหมากบกนะครับ เพราะเมื่อกี้ถ้าเก็บเรือไว้เนี่ยค่อนข้างจะมี counterplay ตลอดเวลาแล้ว ปวดหัวมาก Can I take it? โอเค nice โอเคเห็นไหม annoying มากนะครับ คนนี้เล่นดี เราต้อง respect เขานะครับ เขาเล่นได้ดีนะครับ ไม่ easy โอเค ทีนี้ผมพร้อมแล้ว at some point ผมอาจจะกินได้นะครับ maybe ผมหลบคุณก่อนอะไรอย่างนี้ แล้วผมพร้อมผมก็กินแล้วปากโคนขึ้นแล้วก็ maybe game over โอเค เออแต่นี่ผมเอาโคนกินได้นะ ฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้อาจจะเป็น mistake ครั้งแรกของเขานะครับ หลังจากที่เอาโคนกัดเม็ด แล้วไม่ได้combo ให้ต่อเนื่อง อันนี้ครั้งที่สองละโอเค อืมโอเค โอ้ โอ้ อันนี้คือไอเดียของเขานะ น่าสนใจ อืม interesting โอเค เราเหลือ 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 เราเหลือทรัพยากรไม่มากนะครับ เราอาจจะต้อง อืม โอเค น่าจะมีโอกาสชนะอยู่พอสมควร มากพอสมควร เพราะว่า เรามีโคน นะ ไม่มีมันอาจจะดูไม่ได้มากมายแต่ว่ามันก็มันก็ อืมน่าจะพอมั้ง ถ้าผมสามารถกินฟรีได้สองตัวโดยที่ผมไม่เสียอะไรเลย เพราะถ้าผมเสียหนึ่งเบี้ยเนี่ยเขาจะม้าลงกับโคนผมแล้วผมจะเหลือม้าเม็ดแล้วมันจะเสมอ โอเคแล้วผมก็ จะเอ่อ should be winning นะ จะจะจะ โอเค like this and mm, it should be fine should be fine why not น่าน่าจะ should should be should be นะ เอ่อโอเค โอเค อันนี้คือวิธีนะครับ convert แลกให้หมดนะครับ And now it is game over จบแล้วนะครับ เรียบร้อยผูกกันเองนะครับ มันจะ support ซึ่งกันและกัน ตัวนี้ไม่ต้องหงาย เราเหลือเพียงพอแล้ว โอเค เราจะไล่แบบคนแก่ ไล่แบบชิวๆต้องระวังอับนะเนี่ย ตามไปเรื่อยๆ เอ่อเทคนิคในการไล่ก็คือง่ายๆ แค่ตามไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมาก You just follow follow your opponent king easy like that นะครับ just easy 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 นะฮะมัน เอ่อใช้สมองศูนย์เปอร์เซ็นต์โอเค เห็นไหมฮะเห็นไหมก็จะเป็นเบี้ยหงายสามตัวเรียงนะครับ โดยที่ผมไม่ต้องคิดอะไรเลยเออเรายากนะเออไล่ไล่หลักคนผมบอกเลยว่ามันต้องใช้ skill อะแล้วมันก็ ผมว่ามัน useless มากๆนะครับ เราสามารถจะชนะแบบไหนก็ได้ขอให้ชนะก็พอนะครับ
よっ。よっちゃん。
โอเค โอ้ สนุกดีนะครับ เบี้ยตัวสุดท้าย โอเค โอ้ เรา match เลยนะ match กับคุณสิบทิศนะครับ รอบนี้พันสี่เลยนะพันสี่หนึ่งห้า เอ่อเขาเป็นระดับเซียนหมากเหนือเทวะคืออะไรอ่ะ ไม่ไม่เข้าใจ ผมเป็นเซียนหมากสิบทิศนะ สรุปแล้วอะไรมันเก่งกว่ากันเนี่ย เหนือเทวะก็เหนือเทพเนี่ยเหรอ ผมเซียนหมากสิบทิศ โอ้โห สิบทิศเลยเหรอ อะไรอ่ะ อ่าเบี้ยสูงโดยเป็นสีดำ what the ใช่ไหม it can มันไม่สามารถที่จะดีได้ถูกไหมครับ มันไม่ มันไม่มีทางที่จะดีใช่ไหม เราตอบได้เลยเรื่องนี้ว่ามัน มันผิดอ่ะ sure for sure can be <laughs> put it away โอเค นี่เลย What is that?
เราสามารถที่จะโดดนี้ได้นะ กินกินแล้วเราก็โดดมาจับ กิน อืมผมว่ามันก็ดูน่าสนใจนะแต่ว่า ไม่รู้สิ It's not I'm not sure Should do
หืม
Um I'm not sure I'm not sure <laughs> Not so sure. โอเค โอเคโคนผูกไม่ได้แล้วเขาเลือกกัน อันนี้ผมคิดสดนะเพราะว่า ม้าถอยม้ากินเบี้ยม้ากินเนี่ยนะมันชุลมุนหน่อยแต่ผมไม่คล่อมตรงนี้ไง โอ้โคตรโคตรมั่วเลย เข้าใจคำนี้เลยนะโคตรมั่วเลย <laughs> crazy นะ crazy net นะ
You.
ขึ้นไม่ได้นะลูกค้า
You.
โอเค อืมก็ why not เดี๋ยวปลูกแล้วต้องกิน โอเคม้ากลับได้เท่ากับเราเป็นต่อโคนเบี้ยซึ่งแปลว่าเราชนะแล้วนะครับ
You.
ฉะนั้นเราไม่มีอะไรที่ต้องทำมากเป็นพิเศษแล้วเราแค่เดี๋ยวเม็ดก็ไล่ใช่ไหม so เราไม่จำเป็นที่จะต้องเอ่อพยายามอะไรมากมายแล้วเราเราแค่ trade pieces นะครับวิธีคิดง่ายๆนะครับ จะ big black จะ big black why not โอเคเห็นไหมเขาก็จะหลบไปเองนะเพราะว่าเรามีมากกว่า เหมือนเรามีทุนมากกว่า เราผ่านทุนของคู่ต่อสู้ไปจนหมดคู่ต่อสู้ก็แพ้เหมือนเปิดร้านแข่งกันนะ แต่คู่ต่อสู้หมดทุนเลยเราเล่นผ่านทรัพยากรเขาหมดเลย อารมณ์นั้นเลย อารมณ์แบบเรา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 บุกกับคนรวย <laughs> เพราะเราหามาได้เยอะแล้วไง And this completely winning นะ ขึ้นขุนแล้วก็โอเคโอโอเคโอเคโอเค อ่าฮะ แต่ผมว่ามันก็ยังไม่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 ได้มีความ โอเคผมแค่ขึ้นตรงไหนดีเออเอาผมขึ้นตรงนี้แหละเพราะว่า อย่างน้อยก็ดูด้านหลังเบี้ยนะ มันน่าจะให้ให้ให้เกาะกำบังของผมสักเล็กน้อยได้ ผมผมควรถอยไหม Not so sure โอเคผม safe safe แล้วกันผมผมป๊อตแล้วครับ น่าจะ เคลียร์อันนี้ เพราะว่าอืมไม่น่าตีนะเอาบอส เฮ้ยวะ What are you doing man โอเคบังเข้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวหลบแล้ว หลบทีนี้หลบอยู่หลังสามตัวเลย <laughs> Make a super bunker นะ What is that วิธีง่ายฮะดิวกับไอเดียคู่ต่อสู้คือเดินล้อไปเลยนะครับเดินล้อไอเดียเขาไปเลย จะเห็นได้ว่าผมแทบไม่ใช้แม้แม้กระทั่งหนึ่งผมใช้แค่วิเดียวด้วยซ้ำอารมณ์นั้นอารมณ์แบบว่าแค่แค่แค่ล้อกันไป อ่าโอเค อันนี้ผมไม่เห็น plan ครับผมก็ไม่ต้องทำอะไร เนี่ยนี่คือวิธีเล่นกันแบบว่า ไม่ต้องคิดเยอะนะครับเป็นเทคนิคนะครับล้อล้อตามไอเดียคู่ต่อสู้ โอเคเขากลับไป defense and should be a very good move เพราะว่าเราเข้าไป attack ใช่ไหม เนี่ย เขาต้องกินโคนแล้วล่ะ มันเข้าไปบุกขนาดนั้นมันไม่น่าจะอยู่เฉยได้นะ เรือผมก็มันคงได้แค่นี้ ตอนผมต้องมีตัวบุกเข้าไปก่อน ต้องเอาตัวตัวเล็กๆอ่ะ โอเค แน่นอนว่า บนลุกแน่นอน แน่นอนว่ามาลุก โอ้โห โอ้ จิตใจคู่ต่อสู้เราทำด้วยอะไรนะเออโอเคผมไม่รู้ละผมเอาเรือไปกดเลย น่าจะ pressuring นะ โอเคอ๋อเรามีไอเดียคิดกินแล้วแล้วก็ลูกค้าแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้อะไรเพราะว่าเรือเขาสามารถที่จะกินม้าเราได้ในตอนจบ but okay should be fine It's five it's five หรือเรามาลุกได้ไหม มาลุกอาจจะ what มาลุกขุนหลบโอเค and it's not working นะอืม what to do ผมแบบไม่เข้าใจสุดๆเลยแต่ว่าก็โอเค ไม่เห็นแพลนเลย what to do what to do โอเคโอเคอืม
หืม
ไม่สามารถเจอได้เลยเดี๋ยวเราเราหลบหลบไปก่อนแล้วกันที่เล่นแมวก็หลบหลบไปเงี้ยหลบไปง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับพอเราหลบไปง่ายๆอย่างนี้เลยคู่ต่อสู้ก็เหนื่อยละโอเค ที่อ่าโอเคเขา blunder แล้วเนี่ยเรือกินโคนได้แล้วเพราะว่าเรือด้านหลังขาดเออเรือกินโคนมากินเรือกินแต่เขาจะอาจจะกินเม็ดผมแต่ผมจะลุกจนได้ so โอเคฉะนั้นผมน่าจะเอาเรือกินโคนได้เลยนะครับโอเคเราจะกินเม็ดแน่เลย maybe โอเค
You.
อ่าฮะ
You.
มัวมัวๆนะเนี่ยผมอาจจะมีพลาดเมื่อกี้เขาน่าจะมีเรือกินโคนลูกแล้วมาค่อยกินเรือชุลมุนไปหมดแล้วแต่ว่า anyway ผมคิดว่าผมสะสมมาเยอะนะไม่น่าแพ้หรอกน่าจะชนะแหละ
You.
เออเมื่อกี้ยังคิดได้ไม่ละเอียดเลย
You.
โอเคอันนี้น่าจะ combo checkmate ละ
You.
โอเคขึ้นมาก็เรือสอดไส้ด้านหลังใช่ไหมถ้าลงไปก็เรือลุกชน and now it's over โอเคเราเปลี่ยนเป็นโคนดีกว่า
เย้จัน
ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้เพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลทางเพจ Facebook แล้วก็ GMwarot ทาง YouTube ด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มีหนังสือเล่มหนึ่งกับเล่มสองนะครับ เป็นม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลางสองเส้นนี้ก็คือถ้าซื้อเข้าไปเนี่ยก็จะเป็น master ในด้านในด้านการตีม้าเทียมคู่กลางเลยนะครับ เพราะว่าแบบเปิดเผยวิชาเลยระดับแบบกรุแตกเลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย